ครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการที่จะเตรียมตัวเพื่อที่ทำการ flash เจ้าตัว Darky ROM ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆ ไปดาวน์โหลดไฟล์เหล่านี้มานะครับผมก็คือจะมีในส่วนของไฟล์ Odin หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มีไฟล์ เจ พี วาย ที่จะเปลี่ยนให้ทุกๆเครื่องเนี่ยมี ROM เป็น ROM ตัวเดียวกันก่อนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวเกี่ยวกับอ่า Darky ก็คือจะมีตัว root BusyBox แล้วก็มีตัวของ Recovery นะครับผม ก็ให้ดาวน์โหลดตามลิงก์ข้างล่างที่ผมให้มาทั้งหมดเลย ทั้งหมดนั้นต้องใช้หมดเลยนะครับ มีอยู่กี่ไฟล์โหลดมาทั้งหมดเลย พอโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือให้ก๊อปเอา สอง ไฟล์ ก็คือในส่วนของ Recovery Clockwork ตัวนี้เนี่ยกับ Darky แปดจุดหนึ่ง นะครับผม เข้าไปในเครื่อง ซึ่งเเวลาที่ Copy เข้าไปนะครับผมขอให้ดูนิดนึงว่ามันเป็น เอส ดี card ที่ไหน เพราะโดยปกติเนี่ยมันจะขึ้นมามีทั้งหมด สอง เอส ดี card ทั้ง เอส ดี card ที่อยู่ในเครื่องของเจ้า Galaxy S นี้เองกับ เอส ดี card ที่เป็นตัวที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับผม ก็ให้เลือกใส่เข้าไปใน drive ที่ เป็นของในตัวที่อยู่มาพร้อมกับเจ้าเจ้า Galaxy S เองนะฮะ ใส่โยนลงไป ก็ในที่นี้คือผมก็จะโยนตรงนี้นะครับผม กับอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของ Recovery ซึ่งในตัวนี้เนี่ยเวลาเราจับโยนเข้าไปนะครับผม ก็คือตัวนี้ พอโยนเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยให้ทำการเปลี่ยน โอ้โอก็คือเวลาโยนเข้าไปเสร็จแล้วนะผมให้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับผมจากชื่อของ Recovery Clockwork ตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็น update dot zip ตัวนี้นะครับผม แก้ไข rename rename ได้เลยนะครับผมก็คือกดคลิกขวา เราก็กดตัวเอ่อนี่นะครับ คลิกขวาแล้วกด rename ได้เลย แก้ไขเป็นชื่อ update dot zip นะครับผม ย้ำนะครับผมก็คือจะมี สอง ตัวก็คือ Darky แปดจุดหนึ่ง กับ Recovery Clockwork นะครับผมที่จะต้องโยนเข้ามา แล้วก็ให้ทำการ rename ในส่วนของ Recovery Clockwork เนี่ยให้กลายเป็น update dot zip นะครับผม จากนี้เนี่ยเราก็จะพร้อมแล้วสำหรับคนที่ต้องการจะ backup โปรแกรมที่อยู่ใน Galaxy S นี้เอาไว้เนี่ยก็ให้ทำการ backup ด้วยโปรแกรมเสริมก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหน backup เนี่ยก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนึง แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือไว้ไปเลยก็ได้นะครับผมถ้าปกติโปรแกรมอื่นๆที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ พอหลังจากที่ Copy ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เราก็จะพร้อมที่จะทำการ flash เครื่องแล้วนะครับผม เริ่มเลย อ่ะก็ปิดเครื่องเริ่มมานะครับผมก็ให้ปิดเครื่องเจ้า ปิดเครื่อง จากนั้นเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะเปิดเครื่องเพื่อมาทำการ flash แล้วนะครับผมก็ให้ทำการเปิดเจ้า Odin ตัวนี้ขึ้นมา ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ เราก็ให้กดในส่วนของลดเสียงปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ปุ่ม Power พร้อมกัน สาม ตัวนะครับผม ปุ๊บกดค้างไว้ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ขึ้นมา Downloading นะครับผม เป็นอย่างนี้ แล้วในส่วนของ Odin เนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีเหลืองนี้แล้วนะครับ สีเหลืองนี้ละ จากนั้นเนี่ยก็ให้ไปที่ พี ดี เอ ตัวนี้นะครับ กดเลือกมาหนึ่งที แล้วก็ให้ไปที่เลือกที่ เจ พี วาย ตัวนี้คือตัวที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะฮะ ไปที่ เจ พี วาย ตัวนี้นะครับ แล้วกด Open ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็คือให้เว้นตัว repartition เว้นทุกตัวไว้ให้ติ๊กอยู่แค่ สอง ตัวนี้ก็พอนะครับ เราก็กด start ได้เลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มทำการ flash เอาตัวของ เจ พี วาย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวมาตรฐานที่จะปรับให้ทุกเครื่องเนี่ยมี ROM ตัวเดียวกันก่อนนะครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับผม แล้วจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะทำการ reset เครื่องนะครับ ก็จะได้เห็นว่าบนหน้าจอของ Galaxy S เนี่ย มันก็จะ reboot นะครับ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นเป็น pass แล้วนะฮะ แล้วมันก็จะทำการ flash เอาข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของตัว Galaxy S อีกนะครับผมสำหรับในตรงนี้เนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆสิ่งที่ต้องสำคัญเลยก็คืออย่าให้สายหลุดหรือว่าอะไรไงก็ตามทีอย่าไปขัดขวาง process ของมันในการทำงานณจุดนี้นะครับผมในระหว่างที่ตะกี้มันยังวิ่งขึ้นเป็นตัวเลขตะกี้ขึ้นเป็นแถบตะกี้นี้อยู่นะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยจริงๆจะถอดเลยก็ได้นะครับผมนี่ครับผมแต่เสร็จแล้วเนี่ยพอพอมาทำการ flash ตะกี้นี้เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทำการกดปุ่มลดเสียงปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Power ได้อีกเลยได้อีกทีนึงเลยนะครับผมกดได้เลยทันทีนะฮะเพื่อที่จะทำการเรียกเข้าไปในหน้าของเอ่อ downloading อีกทีหนึ่งพอกลับเข้ามาในหน้านี้นะครับผมก็ให้เสียบไอ้เจ้านี่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะอ่ะเราก็จะได้เห็นในส่วนของสีเหลืองขึ้นมาอีกรอบนะครับ แต่ครั้งนี้ให้ไปกด reset เพื่อเคลียร์ของเก่าทิ้งก่อนนะฮะ แล้วก็ให้ไปเลือกไฟล์ที่เราโหลดดาวน์โหลดมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือตัว ซี เอฟ root ตัวนี้นะครับผมฟึบขึ้นมาแล้วก็เช่นเดิมกด start ได้เลยนะครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมมีแค่ auto reboot กับ reset time เท่านั้นนะครับผมกด start ฟึบครั้งนี้จะเร็วหน่อยจะไม่ใช้เวลาเหมือนเดิม จะใช้ไม่จะไม่ใช้เวลานานเหมือนเดิมนะเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยละก็จะ reset เครื่องเหมือนกันนะครับผมแบบขึ้น pass นะครับหลังจากขึ้นเป็น pass เนี่ยก็ถอดสายได้เลย ตอนนี้เครื่องคอมก็จะไม่มีความหมายละเราจะไม่ต้องใช้เครื่องคอมในการทำการ flash Darky แล้วนะครับผม พอเครื่องมันเริ่มบูตขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยก็ให้กดครั้งนี้เนี่ยจากตอนแรกกดเป็นปุ่ม volume down ให้กดเป็นปุ่ม volume up แทนนะครับแล้วกดปุ่ม home แล้วก็กดปุ่ม power up นะครับผม เพื่อทำการบูตเข้าไปในส่วนของ recovery mode นะครับ กดค้างไว้เลยแล้วมันก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Galaxy S แล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีการ reboot นะครับผมก็ให้กดค้างใหม่เลยนะครับผม อ่า มันก็เข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับผมก่อนที่จะทำการเอ่อทำขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือให้ทำการ wipe เลือกมาตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเลือกเมนูตรงนี้ได้โดยการกดปุ่ม volume up volume down นะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ก็ให้ทำการเลือก wipe data factory reset นะครับผมกับตัว cache partition ทั้งคู่เลยนะฮะ โดยการกดปุ่ม กลางตัวนี้ฟึบเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมา ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเผลอไปกดปุ่มปุ่มเมนูโดนเนี่ยก็อย่าตกใจไปมันจะขึ้นเป็นหน้านี้มานะครับผมก็ให้กดอีกทีหนึ่งก็จะออกมาแล้วนะครับ กด yes เลย มันก็ทำการเคลียร์ data นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ cache partition ก็ให้ทำด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้กดตัวของ S D card update zip ตัวนี้นะครับผม มันก็จะทำการ reboot เครื่องหนึ่งทีนะครับ มาเข้าหน้านี้ แล้วก็เข้า recovery ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้ทำการ data factory reset ตัวนี้นะครับฟึบ เช่นเดิมทำเหมือนเดิมตะกี้นี่เลย แล้วก็ cache partition นะครับ แล้วก็เลือก update zip ฟึบ คราวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนหมายละ ก็จะเข้ามาในส่วนของ clockwork recovery นะครับผม เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็ให้ เลือก wipe data แล้วก็ factory reset อีกทีหนึ่งนะฮะ อืมแล้วก็ cache partition ครั้งนี้ใช้เป็นใช้ใช้เป็นปุ่ม power ในการ flash นะครับผมให้เป็นการ wipe data นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ advanced แล้วก็ wipe Dalvik cache นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็กลับไปที่หน้าต้นด้วย go back นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ install zip from S D card นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ choose zip from S D card ก็ให้ไปเลือกในไฟล์ที่เราได้ทำการ copy ลงมานะครับผมก็คือเป็นไฟล์ตัว darky วี แปดจุดหนึ่ง นะครับผม จากนั้นก็เลือก กดได้เลยแว็บ ตัวนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผมรอให้มัน copy แล้วก็ flash ไฟล์ลงไปแป๊บหนึ่งนะครับ คือขึ้นหน้าจอล้มๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการไปที่ Choose Zip from เอส ดี card อีกหนึ่งทีนะครับผม ทำขั้นตอนเหมือนตะกี้นี้อีกรอบเลยนะครับ ก็คือเลือกตัวไฟล์ Darky ตัวนี้เนี่ยอีกหนึ่งรอบนะครับ flash เข้าไปอีกหนึ่งรอบ Yes ได้เลยครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ให้เลือกไปที่ choose zip file เราจะมีไฟล์อีกหนึ่งไฟล์ที่เราจะต้อง zip เข้าไปนะครับผม ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ด swipe thai กับในส่วนของวิทยุนะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ D D D X J P E นะครับผม key Thai swipe นะครับผม เลือกเข้าไปได้เลย ฟึบ แล้วก็กด yes เหมือนเดิม แฟบ อันนี้ก็จะเร็วนิดนึงนะครับผม จะไม่นานมาก เรียบร้อยแล้วครับผม เท่านี้เราก็พร้อมที่จะเตรียมตัวใช้งานได้เลยแล้วครับผมอืม จากนั้นก็คือสามารถกดปุ่มในส่วนของ back กลับมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ reboot system now ได้เลยแล้วครับผม เราพร้อมที่จะใช้แล้วครับ อ่ะ ไปดูกันเลย ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันใช้เวลานานนิดนึงก็อย่าตกใจไปนะครับ ก็คือการบูตครั้งแรกของเจ้า Darky เนี่ยจะใช้เวลานิดนึง แล้วเราก็จะเริ่มเห็นในส่วนของ boot screen อันใหม่แล้วครับผมของ Darky เอง ก็เป็น custom boot screen ของเขานะครับผมก็สำหรับใครหลายๆคนก็อาจจะชอบมันเองนะครับผมก็จะมีมาพร้อมกับ It's just pure awesome นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ awesome จริงๆ ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าได้ลองใช้แล้วก็น่าจะติดใจกันนะฮะเดี๋ยวลองดูกัน การบูตครั้งแรกเนี่ยก็จะกินเวลา สามถึงห้า นาทีเช่นเดียวกันนะฮะ ก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนิดนึง ให้มันได้จัดเรียงไฟล์อะไรใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็กำลังจะได้นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะรอกัน นานนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องห่วงกันไปก็คือจะเวลาจะใช้ประมาณนี้แหละครับผมผมก็ไม่ได้ทำการเร่งในส่วนของเอ่อวิดีโอเลยนะครับผมให้ได้เห็นกันจะได้สบายใจว่ามันจะใช้เวลาประมาณเท่านั้นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมตรงนี้ก็คือกด ออกไปได้เลย ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอ boot screen เอ้ยไม่ใช่หน้าจอ boot screen ขึ้นเป็น home screen ให้เราเลือกแล้ว ก็จะพร้อมใช้ตรงนี้เนี่ยก็คือจะโหลดขึ้นมาเป็นในส่วนของ TouchWiz นะครับผม จะมีการเตรียมฟงเตรียมไฟล์นี้เนี่ยช้านิดนึงอยู่ก็ยังไม่ต้องตกใจไปเนี่ยเฉพาะมันจะเป็นเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะฮะและครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดแล้วล่ะครับผม สำหรับการเซตเบื้องต้นเนี่ยที่ต้องการจะเห็นอย่างที่ผมได้ ลองบอกบอกเพื่อนๆไปก็คือว่าในส่วนของพวก ความสวยงามนะฮะก็ให้มาที่ Display ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ Unlock Screen ที่สามารถปรับแต่งได้นะครับผมกับตัวของ Animation ที่เลือกไปเลยเป็น All Animation เพื่อความสวยงามนะครับผม เท่านี้ก็พร้อมใช้งานอย่างสวยๆแล้วครับ เรียกแอปขึ้นมาก็จะมีแอปในส่วนของตัว Samsung มาให้พร้อมสรรพมี Market ก็ตรงนี้ถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Market ธรรมดาอยู่นะครับผมต้องใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะอัปเดตเป็น Market ตัวใหม่ให้